กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาเตือนภัยพี่น้องประชาชนช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 พฤษภาคมนี้นะคะ ประเทศไทยตอนบนระมัดระวังในเรื่องของพายุฤดูร้อน แล้วก็มีลูกเห็บค่ะ แล้วก็มีการเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาในหลาย ๆ พื้นที่อาจจะมีฝนนะคะ แล้วก็ทำให้ชุ่มฉ่ำได้ วันนี้เราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ วันนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ล่าสุดก็ออกมาเตือนภัยประกาศตอนนี้ประเทศไทยยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด แต่ว่าในช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 พฤษภาคมนี้ประเทศไทยตอนบน จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบางพื้นที่ ในลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกรรโชกแรง แล้วก็มีลูกเห็บตกบางส่วน รวมไปถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นค่ะฝากเตือนภัยพี่น้องประชาชนนะคะ แล้วก็มีการพยากรณ์อากาศออกมานะคะ เตือนภัยพี่น้องประชาชนสำหรับเรื่องของลมกรรโชกแรง การอยู่ในที่โล่งแจ้ง ฝนใหม่ฟ้าใหม่ระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วย อาจจะมีฟ้าผ่าค่ะ ซึ่งในช่วงของวันที่ 3 ถึงวันที่ 5 พฤษภาคมนี้คลื่นลมแรงจะมีการพัดปกคลุมในส่วนของภาคเหนือตอนบน แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน แล้วก็ประกอบในช่วงวันที่ 6 ถึงวันที่ 7 พฤษภาคมนี้ จะมีแนวโน้มในเรื่องของลมใต้นะคะ พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ภาคตะวันออก รวมไปถึงภาคตะวันตกของพื้นที่ค่ะ อาจจะทำให้มีลมกรรโชกแรง ลูกเห็บตกในบางพื้นที่ ฝนฟ้าคะนองอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้น ก็ฝากเตือนภัยพี่น้องประชาชน ขอให้ระมัดระวังนะคะ อันตรายจากพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ฝากเตือนภัยพี่น้องประชาชนทุกคนทั่วประเทศค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ